เสียแรงที่น้องเฝ้ารอ พอสิ้นวันขอ เงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนเย็บผ้าหมดอ่อนหมดทางหวังเสือ ก็พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลยหายหน้าหายตา ไอ้คงมีแฟนข้างเคียงไม่แน่ ละเมียงแล้วคงไม่ มา และนั่งเอามือคำค้างหัวใจคอยด่างมาโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำ น้อยวาสนามันเจ็บอุลาผูกหักเอาข้างเดียว เดียวเบื้องหน้าก็เสิร์ในแวว แฟนจับแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แตง คอยแสลงก็ยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายไม่เคยที่ก่อ มาขอแล้วไอ้ขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง อยากตัดใจ ให้มันเป็นสิ้นสิ้นคนต้มเก่ง คนต้มเก่งหลาย ต้มเถิดอายกันบาดสงสารต้มให้มันพอพอจังสมใจเจ้า ใครบ่เอา มาขอ มามันเสียแห้งตั้งท่าเป็นไออินและป้าขอแล้วนิ่งเสย โมถูกเยยไอ้ถูกเยยมันนายเอาเรือกันละเสียแรงรอ ไอ้สู่ขอ ยัง